โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการปอกส้มโอแบบสวยๆให้ดูเนาะว่าขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากเห็นคนนะ อย่าเห็นคนนะคะ <laughs> นี่เลยพอดีก่อนหน้านี้นิดนึงเนาะ เราก็ นำร่องแซะร่องไว้แล้วนิดนึงนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีมีด มีเขียง นะคะ กวน กันลื่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าส้มโอเขามีลูกค่อนข้างกลมนะคะ แล้วก็จะลื่น เดี๋ยวจะบาดมือเอาได้ง่ายๆนะคะเนาะ ก็ตามสบายเลยค่ะ ตามความถนัดนะคะ ว่าเราจะใช้กี่แฉกดี แต่วันนี้รู้สึกว่าเราจะทำอยู่ที่หกแฉกนะคะ ใช้มีดเซาะลงไปตรงกลางอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ดูว่ามันลึกมากเท่าไหร่แล้ว พอที่จะแงะได้หรือยังนะคะ พอแงะได้แล้วเราก็ใช้มีดดันมาอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆ ค่อยๆดันออกทีละกีบเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทีหลัง ดูว่า นะคะ เป็นยังไง รู้สึกว่าจะค่อนข้างง่ายนิดนึงนะคะ ลูกนี้ เนี่ยค่ะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ใช้มือนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่อยๆแซะเข้าไป นะคะ อ่า กีบออกมาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ทุกกีบเลย แต่ถ้าบางคนถนัดนะคะ ใหญ่ๆ จะใช้แค่สี่กีบก็ได้ จะทำเป็นแค่สี่ร่องก็ได้นะคะ แต่วันนี้ลูกส้มโอจะค่อนข้างมีขนาด พอดีนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้เป็นหก หกแฉก ส้มโอก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญเหมาะสำหรับสาวๆที่อยู่ในช่วงกำลังลดความอ้วนด้วยนะคะ ทานแล้วไม่อ้วน อ่า ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นกลีบนะคะ นะคะ โอเค ลักษณะจะเป็นกลีบอย่างนี้นะคะ สวยไหมคะ <laughs> เราก็ค่อยๆแซะลงมานะ ถ้าไม่ได้เราก็ใช้มีดนะคะ ช่วยนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ โทษที ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค นี่เลยนะคะ พอได้แล้ว เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ออกมาแล้ว สวยไหมเอ่ย ค่ะ แล้วก็จะได้ผลส้มโอที่มีลักษณะ ลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเวลาเราจะรับประทาน เราก็แค่ผ่าแล้วก็แกะแกะออกเป็นร่องไปนะคะ ก็ง่ายมากปอกส้มโอ วิธีการปอกแบบ ง่ายๆนะคะ โอเค งั้นขอจบ การปอกส้มโอแบบสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะนะคะ